มันเป็นของมันเองคือถ้าเหตุถูกมันก็ถูกเองถ้าเหตุผิดก็เหตุผิดมันเป็น อิทัปปัจจยตาคือถ้าเหตุอย่างนี้ผลก็ย่อมเป็นอย่างนี้ถ้าเหตุเป็นงี้ผลก็ย่อมเป็นงี้ พอเหตุนี้เกิดผลจึงเกิดแต่เหตุนี้มีผลอย่างนี้ยังมีแต่เหตุนี้ไม่มีผลก็ไม่มีแต่เหตุนี้ไม่เกิดผลก็ไม่เกิดคือมันเป็นอิทัปปัจจยตาคือเหตุแห่งสมุทัยทุกสมุทัยนิโรธมรรคเหตุแห่งทุกข์มีอยู่ความทุกข์ย่อมมีอยู่ไอ้ที่มันดำมืดหมองคล้ำก็เพราะว่าเหตุแห่งทุกข์มันมีคือเข้าไปหมกมุ่นคุณคิด จะไปเอาอะไรในโลกหรือไปช่วยเขาคิดคิดแทนเขาญาติพี่น้อง ครอบครัวไปช่วยเขาคิดคิดแทนเขามันก็ดำมืดไปหมดแล้วมาช่วยตัวเองอีกตัวเองมีความอยากให้แก่ตัวเองอีกมันก็เลยดำมืดหมองคล้ำนี่คือเพราะไปสร้างเหตุแห่งความทุกข์คือตัณหา แต่พอเหตุแห่งทุกข์หมดไปในขณะนั้นนะคือรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ดับไป ความทุกข์ก็ดับไปความมืดก็หายไปความสว่างก็เกิดขึ้นเองมันเกิดขึ้นเองเพราะเหตุแห่งทุกข์ก็มันดับไป ก็ทำเหตุอย่างเงี้ยทุกปัจจุบันขณะ รู้เท่าทันเหตุ เหตุนั้นเนี่ยจะก่อให้เกิดทุกข์ก็ละเสีย รู้เท่าทันเหตุเหตุนั้น จะทำให้สิ้นทุกข์ไอ้พ้นทุกข์คือในขณะจิตนั้น ก็รู้แล้วก็ มันก็จะเรียนรู้เองว่าเหตุอันเนี้ยมันทำให้พ้นทุกข์เหตุอันเนี้ยมันทำให้ ไม่ดำหมองคล้ำไม่เศร้าหมอง ก็ต้องเรียนรู้เอา live and learn live and learn ชีวิตคือการเรียนรู้ live and learn
เมื่อกี้ที่ฟังหลวงตาก็เลยนึกของตัวเองขึ้นมาได้อีกเรื่องนึงก็คิดว่าถ้าแชร์แล้วอาจจะเป็นประโยชน์นะคะว่าที่บอกว่ามันจะ ผลมันเกิดเองอ่ะคือมีวันหนึ่งก็เหมือนกันค่ะตั้งใจจะปล่อยตามกิเลสนี่แหละดูเปิดซีรีส์อีกแล้วค่ะก็ ปกติเรื่องช่วงหลังๆมาประมาณสัก 4-5 ปีหลังเนี่ยเรื่องเที่ยวของมดมันจืดไปเองค่ะตอนแรกที่มันจืดเนี่ยมดเข้าใจว่าเรา เซตมันขึ้นมาว่าโอ้เราเป็นผู้ปฏิบัติเราไม่เที่ยวเราแบบเหมือนกับแบบอยู่ในที่ในทางอะไรเงี้ยถามใจตัวเองอยู่นานเป็นปีค่ะว่าเราจืดจริงไหมอะไรเงี้ยมันก็มีการทดสอบหลายๆอย่างว่ามีเพื่อนมาชวนมีอะไรมาชวนเรารู้เลยว่าใจเรามันไม่ไปมันจืดแล้วมันจืดมากๆเรื่องเที่ยวนี่ชัดมากนะคะโดยเฉพาะเที่ยวต่างประเทศทีนี้มีอยู่วันนึงที่ว่าดูซีรีส์เนี่ยมันเป็นหนังที่ว่า คนอเมริกันเนี่ยมาตามหาน้องสาวที่มาเป็นครูสอนภาษาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วอยู่ๆก็ หายตัวไปแล้วก็เหมือนกับว่าเสียชีวิตนะคะเขาก็เลยมาตามหาน้องสาวทีนี้ช็อตนั้นที่มดเปิดไปเจอพอดีเนี่ยมันเป็นช็อตที่เขา ลงเครื่องที่สนามบินแล้วนั่งแท็กซี่ไปที่โรงแรมที่พักมดก็ดูไปแค่ช็อตสั้นๆนั่นเองอะค่ะแล้วก็พอช็อตนั้นมันเป็นว่าเขาเปิดเข้าไปในประตูห้องพักแล้วก็ไปเปิดผ้าม่านแล้ว มันเห็นวิวของญี่ปุ่นน่ะที่แบบ โอ้สวยเลย คือขนาดที่ว่าเราจืดมาหลายปีค่ะวันนั้นน่ะช็อตนั้นมันกระแทกใจเลยว่าโอ้ สวย รู้เลยว่า จิตมันพูดอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่ามันปรุงแต่งไปแบบเนี้ยว่าสวยดีจังนะมันไหลไปยาวด้วยนะคะไหลว่า หรือว่าถ้าเรา ว่างแล้วหรือจะไปอย่างนี้สักทีเอ๊ะนี่มันโรงแรมไหนนะวิวนี้มันยาวเหมือนกันนะคะมันไปยาวเลยแล้วพอไปยาวปุ๊บแป๊บสักพัก สักอึดนึงอะค่ะ เหมือน มันก็ไปที่บอกว่าหลงจนสุดแล้วมันหยุดเองอะค่ะ มันไปแตะเหมือนไปแตะเส้นอะไรสักอย่างนึงแล้วมันหยุดเลยมันหยุดกลับมาตรงนี้อีกแล้วอะค่ะหลวงตาเหมือนช็อต
กลับมาถอยมาที่ใจ
ถอยมาที่ใจแล้วมั่นหนักแน่นมั่นคงเลยแล้วรู้ได้เลยว่าเรารู้อะไรขึ้นมาสักอย่างนึงมันสอนอะไรเราขึ้นมาสักอย่างนึงแล้วเรารู้เลยว่าอันนั้นน่ะรู้ลงใจรู้แจ่มแจ้งรู้แบบรู้ชัด รู้ลึกแต่ไม่รู้ว่ารู้อะไรคือมันพูดออกมาไม่ได้จนวันที่ใจมันกลั่นกรองได้แล้วอะ พยายามจะนึกนะคะว่า แต่เป็นการนึกที่ไม่ใช่นึกคิดนะคะมันเป็นนึกอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่นึกเลื่อยเปื่อยหรือนึกเพ้อเจ้อปรุงแต่งค่ะแต่ว่าตอบไอ้ช็อตนั้นนะว่า สิ่งที่มดจิตมดเรียนรู้วันนั้นคือมันไปแตะ แล้วรู้สึกถึงความเป็นทุกข์โทษภัย ที่มันชัดขึ้นมาได้เหมือนกับพอ เป็นคำอื่นเนี่ย ใจมันไม่สวมกันนะคะแต่พอนึกว่า ภัย ตอนแรกมันคิดคำว่าภัยขึ้นมาได้ก่อนนะคะภัยโอ้โหมันเหมือนใจมันตอบเลยค่ะว่าใช่อันเนี้ย มันเป็น เหมือนกับอันนั้นน่ะ มดก็ไม่รู้ว่าแค่ช็อตนั้นทำไมมันถึงย้อนกลับมาสอนเราในเรื่องของ ทุกโทษภัยในสังสารวัฏน่ะมันไปขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ถัดมามันมีอีกคือแล้วมดก็ลืมไปเลยค่ะเรื่องนี้ถัดมามีอีกว่า คือเราเลยได้เรียนรู้ว่าบางทีเวลาที่มันสอนขึ้นมาเนี่ยมัน แง่มุมไหนก็แล้วแต่ มันไม่ซ้ำกันนะคะแต่เราจะรู้เลยว่ามันคือการสอนอีกครั้งหนึ่งคือ อันนี้ไม่ได้มีเหตุนำอะไรมาไม่ได้เจอ ช็อต ภาพกระตุ้นหรืออะไรเงี้ยแต่อยู่ๆใจไหลไปคิดอะไรสักอย่างมดจำไม่ได้นะคะแต่มันย้อนกลับมาแบบนี้เหมือนเดิมเลยย้อนกลับมาแล้วกลับมาตรงนี้ว่าแล้วมันอันนี้มันเป็นคำว่าชั่วคราว มันรู้สึกถึงโอ้ ทุกอย่างมันชั่วคราวแค่สั้นๆนะคะสั้นๆจบๆรวบๆแบบนั้นนะคะ แล้วก็อีกทีนึงจะเป็น เรื่องว่าจิตมันทุกข์ มันรู้สึกถึงว่า พอวันนี้ วันหนึ่งเราจะรู้เลยว่าจิตมันไม่เหมือนกันเลย เช้าขึ้นมาสุขสดใส เบิกบานร่าเริงบ่ายเศร้าหดหู่ กังวลกลัว เดี๋ยวถัดมาหนักแน่นมั่นคงอะไรเงี้ยเราจะรู้เลยแต่คือมดไม่ได้ว่าดูตลอดเวลาใช่ไหมคะเราจะรู้เป็นช่วงใหญ่ๆแบบเนี้ยว่าเนาะ มันไม่เหมือนกันเลย แล้วพอวันนั้นมันรู้สึกถึง ความ ลืมกลางอากาศอีกแล้วค่ะเพราะว่ามันเมื่อกี้มันแตะไปได้แล้วมันพอมันผละออกมาแล้วมันลืมเลยมันทิ้งเลย รู้สึกถึง อันนั้นคือทุกโทษภัย แล้วก็ชั่วคราวอ๋อจิตมันเป็นทุกข์ค่ะหลวงตา รู้สึกว่าจิตมันเป็นทุกข์ แต่มันไม่รู้มันไม่มีเรื่องที่ทุกข์ แต่รู้ว่ามันเป็นทุกข์มันรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องทุกข์น้ำตาไหลแบบว่าเรา ผิดหวังเสียใจเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นทุกข์รวมทุกข์มวลรวมแบบที่ว่าเป็นภาพ รวมของความทุกข์ของชีวิตของการเกิดอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยรู้ว่าจิตมันเป็นทุกข์ขึ้นมาเองได้เพราะว่า มันไม่มีเนื้อเรื่องที่ทุกข์แต่รู้ว่ามันเป็นทุกข์
โอ้นี่ละเอียดมาก คือ หลวงตาเนี่ย พยายามเพื่อจะช่วยลูกศิษย์หารอยต่อตรงเนี้ย รอยต่อ ตรงเนี้ยมันนานมากหลายปีเป็นสิบสิบปี หารอยต่อเพื่อมาช่วยลูกศิษย์เนี่ย มัน ไม่มีรอยต่อ วันนี้มดมาพูดเนี่ยทำให้มัน เปิดเผยความจริงมาว่ามันต้องไปที่สุด ของมันแล้วมันก็จะหลุดออกมาเอง เนี่ยตรงนี้มันไม่มีรอยต่อที่มดใช้คำพูดหลายครั้งว่ามันไปแตะเส้น ไม่รู้ไปแตะเส้นอะไรไม่รู้ พอมันหลงไปจนทุกข์หรือเครียดหรือว่ามันเนี่ยมันไปแตะเส้นหนึ่งอะ แล้ว จิตมันน่ะก็หดตัวเข้ามาหาใจ มันรวมกับใจแล้วมันรู้เลยว่า เนี่ยความพ้นทุกข์อยู่ตรงนี้เนี่ยคืออย่างนี้เนี่ยตอนที่จิตที่มันส่งออกไปอ่ะ แล้วมันรวมกลับเข้ามาหาใจมันไปแตะเส้นอะไรแล้วก็เนี่ยอย่างที่มดพูดเนี่ยคำพูดเนี้ยมันก็จะ กลายเป็นความเรียนรู้จากใจว่า มันเป็นทุกข์โทษภัยในสังสารวัฏอันใหญ่หลวงในความหลงไปแบบนี้ หรือว่าอันเนี้ยจิตเนี่ยเป็นทุกข์อย่างยิ่งหรือว่าเกิดก็เพื่อตายมีก็เพื่อจากพบกันเพื่อพลัดพรากธรรมชาติช่างโหดร้ายนักธรรมชาติช่างโหดร้ายนักหรืออะไรก็ตามที่มันพอไปแตะเส้นปุ๊บมันถอยกลับมาแล้วธรรมก็จะปรากฏ ในทางที่ให้ปลงปล่อยวาง เนี่ยแต่หาหนทางที่จะมาให้ลูกศิษย์ที่หลงหลงเนี่ย ให้ไปแตะที่เส้นแดงนั่นน่ะ แล้วให้ทำมากระแทกใจอ่ะ มันหาไม่ได้หาให้ไม่ได้ได้แต่แบบว่าบอกกล่าวว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่เจ้าตัวต้องไปเห็นเองรู้เองเห็นเองทีนี้มันหมดโอกาสที่ ใครจะไปช่วยใครได้
หลวงตาคะ
มันต้องอัตหิอัตโนนาโถมันต้องไปเห็นเองรู้เองเห็นเอง
จริงๆทุกอย่างที่มดเกิด มดก็ไม่เคยเห็นรอยต่อของตัวเองเลยค่ะ
ใช่
จนว่าพอมันเป็นแล้วมันถึงได้คล้ายๆกับอ้าว มันย้อนถึงได้ว่าเราปฏิบัติไปเถอะแล้วก็มันก็เลยนึกขึ้นมาได้เหมือนกันว่าหลวงตาสอนเรื่องอะไรมดสักอย่างหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่มดก็ไม่เข้าใจอ่ะแล้วหลวงตาบอกว่าวันนี้ถ้าไม่เข้าใจไม่ต้องกลับบ้าน มดคิดเลยว่าทั้งนั้นมดก็ค้างคืนเลยแหละเพราะว่ามดไม่มีทางเข้าใจได้แน่ๆในคืนนี้หรือว่าในเดี๋ยวนี้อะค่ะแล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันไปไม่ได้มันไม่เข้าใจอ่ะมันยังไงมันก็ไม่เข้าใจแต่ วันนี้มันเดินทางมาเป็นแบบ10 กว่าปีเหรอคะ
10 กว่าปี
คือ ถ้าเดินไม่หยุดน่ะ ผลมันก็เกิดขึ้นเองอ่ะคือก็อาจจะผิดก่อน แล้วมันก็ถูกทีหลังแบบเนี้ยเพราะว่ามดก็ว่ามดผิดมาทุกอย่าง คือมดก็มองว่ามันไม่มีศูนย์เปล่าเลยคือ
ใช่ใช่เนี่ยเกิน20 ปีนะ
ผิดหรือถูก
ที่ทำความเพียรกันมาตั้ง สามีภรรยาเนี่ย คำพูดนี้ดีมากที่ว่าถ้าการเดินทางในอริยมรรคอริยผลไม่มีวันสิ้นสุดไม่หยุดเนี่ยไม่หยุดไม่พักเนี่ย สุดท้ายมันจะต้องมีวันสิ้นสุด มีวันสิ้นสุดคือ มันสุดท้ายมันก็เนี่ยเห็นโทษพิษภัยของสังสารวัฏ มันจะเบื่อหน่ายในเรียกว่านิพพิทายานมันจะเกิดเบื่อหน่ายใน เนี่ย ในสังสารวัฏที่ไปเวียนว่ายตายเกิดเบื่อหน่ายในความคิดความปรุงแต่งที่หลงไป เนี่ยมันเห็นโทษพิษภัยใหญ่หลวงของความหลงไปตามความคิดความปรุงแต่ง แล้วมันจะหดตัวเข้ามาเอง แต่มันก็ต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากในการที่ทำความเพียรคืออดทนมัน อดทนที่จะเรียนรู้มัน ไม่มีวันหยุดพัก ไม่มีเวลาหยุดพักไม่มีวันหยุดพักไม่มีเวลาเรียนรู้มันจากความจริง มันก็หลงก็หลงก็รู้ว่ามันหลงก็เหน็ดเหนื่อยมากกับการหลง แต่ก็เพียรรู้สึกตัวอยู่มันก็หลงอยู่นั่นแหละก็เพียรรู้สึกตัวอยู่มันก็หลงแล้วแต่หลงไปหลงคิดหลงปรุงแต่งหลงไม่มีอารมณ์หลงไปทุกข์ยากลำบาก มันก็ ทุกอย่างนี้แน่แต่ก็ไม่เพียรไม่หนีไม่ละไม่เลิกก็เพียรเพียร เนี่ยแต่สิ้นสุดของการหลงแต่ละครั้งมันก็กลับมาที่ จิตทั้งหมดเนี่ยมันที่มันหลงไปอ่ะมันก็มารวมที่ใจ มันบอกไม่ถูกมันรวมที่ใจ มันเงียบมันสงบมันว่างเปล่าปราศจากความปรุงแต่ง ปราศจาก ความรู้ความเข้าใจความหมายใดๆ ทุกอย่างไอ้ที่ว่าปรุงแต่งหาความหมายหาความรู้ความเข้าใจหาถูกหาผิดหาเหตุหาผลอะไรมันหายแวบไปหมดเลยพอมารวมที่ใจ แล้วมันไม่ไปรู้อะไรอีกมันไม่ขณะนั้นมันไม่พยายามไปรู้อะไรถึงอะไรอีก มันไม่ไปหาความเข้าใจอะไรมันไม่มีความดิ้นรนจะไปเอาอะไรไปเป็นอะไร มันรู้ว่าเนี่ย อันนี้คือสิ้นสุดแห่งทุกข์แต่เป็นชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หลงไปอีก หลงไปอีกแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยหลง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 แล้วก็เหนื่อยมากเลยกับการหลงเนี่ยที่ไปต่อสู้กับการหลง แล้วก็แต่ไม่แพ้ไม่ยอมแพ้ เนี่ยบางทีเนี่ยเดินจนถึงสว่าง บางทีก็เดินอยู่ตั้งหลายเดือนเนี่ย เพราะฉะนั้น พอมันไม่เหน็ดเหนื่อย ทำความเพียรจนเหน็ดเหนื่อยรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่ามันเหนื่อยจนโอ้โหแบบว่ามันล้าไปหมดเลยในจิตเนี่ยมันเหนื่อยจนล้ามันก็วางมันเอง มันเหนื่อยกับความทุกข์ยากลำบากภายในจิตที่มันต่อสู้กับ ความดิ้นรนต่อสู้กับกิเลสตัณหาเนี่ย ที่จะไม่ให้หลง ไปมีกิเลสตัณหาและความทุกข์เนี่ยมันเหนื่อยมากเลยเหน็ดเหนื่อยแต่ไม่ยอมแพ้มัน เดินทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเป็นเดือนๆเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้สุดท้ายมันก็ จิตที่มันไปหลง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 อ่ะมันเหนื่อยมากๆครับมันก็ มันหายไปเฉยๆงั้นน่ะ แล้วมันก็กลับมารวมเป็นใจ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยไป เนี่ย ดังนั้นเนี่ย ก็หลวงตาก็เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงแล้วก็ได้แต่มาบอกเล่าพวกท่าน แต่พวกท่านก็ต้องไปเรียนรู้เองไม่สามารถที่จะที่หลวงปู่ลีตานากโลท่านบอกว่าไม่มีใครสามารถป้อนนิพพานให้กันกินได้ เอานิพพานไปกินเลยนิพพานที่เขาไปเรียนนิพพานกัน เข้านิพพานว่างได้ภายในขณะจิตเดียวภายในวันเดียวก็ได้นิพพานว่างกันมาอันนี้ไม่มีใครทำได้ไม่มีใครทำให้ได้อย่างนั้นหรอกมันต้องไปเรียนรู้จากของจริงเนี่ยได้แต่หลวงตาได้แต่บอกทางครับพวกท่านมาพวกท่านก็มาเรียนกับหลวงตาตั้งเกือบ20 ปี 20 ปีแล้วก็เนี่ยไอ้ที่ผ่านมาปลูกเรียกว่าหว่านกล้าข้าวกล้ามาก็ได้งอกเงยแล้วก็ได้เห็นผลจริงๆเห็นผลข้าวกล้าออกเหลืองเหลืองทองจริงๆเนี่ยเต็มทุ่งนา ก็เนี่ยผ่านจากชีวิตจริงประสบการณ์ตรงเนี่ย
มีอีกอันนึงค่ะที่ว่าหลวงตาเคยพูดว่าอะไรนะจิตที่มันเป็นปัจจุบันน่ะมันจะ อะไรอันนี้มดจะจำทฤษฎีไม่ค่อยได้แต่พอวันนั้นที่เจอ คำที่หลวงตาเคยสอนมันสวมเข้ามาทั้งที่ คำจากครูบาอาจารย์ทั้งหมดที่มดเคยฟังมาถ้ามดฟังไม่รู้เรื่องมดก็ไม่จำอยู่แล้วเพราะมันไม่รู้เรื่องค่ะแล้วก็ ในความที่ไม่จำเนี่ย มันยังอยู่แล้วมันจะมาเมื่อเวลาที่ใช่ แล้วมาสวมกันแบบหยิบมาตอบกันเหมือนมันเก็บไว้ในลิ้นชักอะค่ะแล้วก็ มันหยิบมาถูกด้วยนะคะ แล้วก็เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งที่ทำงานใหญ่อย่างหนึ่งอะเสร็จแล้ว แล้วก็นั่งรถกลับบ้านแล้วมันก็เสร็จไปด้วยดีด้วยค่ะดีกว่าที่มดคิดเอาไว้ด้วยแล้วเรารู้สึกเลยว่าอู้มันดีอย่างเงี้ยแต่ในความว่ามันดีเนี่ยเราไม่เป็นแบบคนเดิมที่เราจะมาปลื้มปริ่มแบบฟินอินคร่ำครวญกับมันอะแบบ อ้อยอิ่งอะไรกับมันนะคะนั่งรถกลับบ้านมาเนี่ย ใจมันอยู่กับตรงเนี้ยมันไม่ไปไม่มามันไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลังมันอยู่กับตรงนี้เลยแล้วมดก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากคิดนะคืออยากคิดถึงผลสำเร็จของงานนั้นน่ะเพื่อที่เราจะได้เอามาแบบชุ่มฉ่ำใจอะค่ะ <laughs> แบบความเคยชินนิสัยเดิมของเราอะแต่มันไม่คิดค่ะหลวงตา เหมือนเข็นให้คิดมันก็ไม่คิด จนมันผ่านมาสักระยะหนึ่งที่มดจะเห็นหนังตัวอย่างหรือเห็นของจริงอีกสักประมาณหนึ่งถึงได้รู้ว่าอ๋ออันนั้นมันคือ สติที่เราอะอยู่กับปัจจุบันน่ะมันเป็นแบบนี้เอง
เนี่ยเราก็จะเรียนรู้พุทโธพุทธะแปลว่าสติสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่กับปัจจุบันทุกปัจจุบันขณะ มีสติสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกปัจจุบันขณะ เนี่ยพุทโธพุทธะที่เราพูดกันพุทโธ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 หรือพุทธะก็คือผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ อยู่ทุกปัจจุบันขณะ อันนี้แหละอย่างที่มดพูดนี่แหละ เป็นผู้มีสติสมบูรณ์เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์พุทโธพุทหรือพุทธะพุทธะพุทธะ
มันไม่ไปอดีตไม่ไปอนาคตน่ะคือเราได้ยินมาตลอดแต่เราไม่ได้เจอของจริงว่าไอ้การที่ปัจจุบันจริงๆมันเป็นยังไงอะอะไรเงี้ยเหมือนกับแบบรู้สึกตัวอย่างเงี้ยโอ้กว่าจะเรารู้ได้ว่ารู้สึกตัวจริงๆมันเป็นยังไงไม่ใช่ว่าคิดว่ารู้สึกตัว อย่างเงี้ย
คือหลวงตาใช้คำหลายคำที่ก็ใช้คิดว่าขณะจิตที่มันเป็นอย่างนั้นนะคือ อาการของจิตทั้งหมดอะมันมารวมเป็นใจ แล้วมันก็ ขณะนั้นมันเหมือนกับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกพูดไม่ได้ว่าเป็นยังไงมันไม่ไปไม่มาไม่หน้าไม่หลังไม่อะไรเลย มันไม่อีไม่อ๋ออะไรเลยมันไม่ไปหาความเข้าใจอะไรเลยมัน รู้อยู่คนเดียวรู้อยู่แก่ใจอยู่เองอันนั้นเนี่ยเป็นปัจจตังพูดกับใครก็ไม่ได้ไม่รู้จะอธิบายไงที่มดพยายามอธิบายมันก็ยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ถึงใจจริงๆถึงใจจริงๆมันยากที่จะอธิบาย แต่มันคนไหนที่มันเป็นมันก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง มันไม่ไปหน้าไม่ไปหลังไม่อีไม่อ๋อไม่หาความเข้าใจไม่หาความปรุงแต่งมันไม่ไปหาเหตุผลอะไรไม่หาความปรุงแต่งอะไรมัน บอกไม่ถูกเลยมัน อยู่ๆมันก็ เป็นของมันเองมันเป็นของมันเอง มัน ไม่ใช่ว่าถ้าไปบอกอะไรเขาเดี๋ยวมันจะไปยึดกัน มันเหมือนกับคล้ายๆนะ เราไม่ได้บอกเป็นอย่างนั้นคล้ายๆกับมันเงียบมันสงบมันว่างเปล่ามันปราศจากความปรุงแต่ง มันบอกไม่ถูกมันถ้าไม่ใช่สุขและมันก็ไม่ทุกข์ มัน พูดไม่ออกบอกไม่ถูกพูดไม่ได้มันรู้แก่ใจเป็นปัจจตังเนี่ย
ที่หลวงตาพูดคือมันทุกคำอันนั้นเลยค่ะไม่ไปไม่มาไม่หน้าไม่หลัง ไม่อะไรเลยแต่ในความไม่อะไรเลย มันปราศจากแต่ในความปราศจากอ่ะ มันมีความหนักแน่นมั่นคง มดรู้สึกถึงความหนักแน่นมั่นคงแล้วมัน คืออย่างคำว่าที่ คำว่าอะไรนะคะที่บอกว่า อะไรนะจิตที่มัน คล่องแคล่วว่องไวควรแก่การงานอ่ะคือไม่เคยรู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็ได้เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงอะค่ะควรค่าแก่การงานอะ
อันนี้เป็นคำที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใช้กันมากเนี่ย จิต บริสุทธิ์หรือจิตที่นิพพาน มันเป็นจิตไม่ใช่จิตที่นิ่งเฉย แบบที่หลวงปู่ว่านท่านชอบว่าคนที่ปฏิบัติผิด และที่ไปจับอารมณ์ซื่อบื้อโง่ดักดานเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นคือ มันคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวมันรู้ มันไม่ใช่ไปรู้อะไร แต่มันเหมือนมันรู้ไปหมด แต่ไม่มันไม่ได้ไปคอยรู้อะไรไว้ไม่คอยไปรู้จิตไม่คอยไปคอยรู้จิตไว้ไม่คอยไปดูจิตไว้แต่มันเหมือนรู้ไปหมดอ่ะแต่มันเหมือนกับ ไม่ได้ไปรู้อะไรแต่มันรู้ไปหมด แล้วก็มันคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว จะใช้มันไปยังไงหลังจากนั้นจะใช้มันไปยังไงก็ได้คล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวมากคล่องแคล่วพอไม่ติดไม่ขัดเลยเนี่ย ธรรมชาติเนี้ยที่หลวงตาเนี่ยทำให้ อะไรเลยเรียกว่าพ้นทุกข์เนิ่นช้าก็เพื่อพวกเราเนี่ย พยายามหา พวกสื่อความหมายพวกเราเนี่ย มาหารอยต่อพวกเนี้ยมาสอนพวกเราในรายละเอียดเพื่อจะมาพูดให้ละเอียดขึ้น วันนี้มันอยู่มันเวลามันเป็นเองมันเป็นขึ้นมาแล้วไม่รู้ มันไม่สามารถไปจับ ว่าเอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะอยู่ๆมันก็ มัน คล้ายๆทุกอย่างมันมารวมที่ความไม่มี มันไม่มีอะไรเลยเหมือนกับเข้ามาอยู่ในใจที่เป็นความไม่มีอะไรปรากฏ แต่มันไม่มีอะไรปรากฏแต่มันรู้อยู่ มันก็รู้อยู่แต่มันก็ไม่ใช่ไปรู้อะไรแต่มันเหมือนรู้ไปหมด อันเนี้ยพูดยากตอนนี้หลวงตาก็ถ้าไม่เห็นรอยต่ออย่างเงี้ยไปสอนลูกศิษย์ได้ไงวะอย่างเงี้ย อยู่ๆมันเป็นเองขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนมดเนี่ยอยู่ๆก็เป็นเองเรื่อยๆหลวงตาเลยอธิษฐานจิตว่าขอให้เห็นรอยต่อให้เห็นคาหนังคาเขา หลวงปู่ลีท่านน่ะมีญาณคมแก่กล้ามาก ท่านเอามือกระแทกวันหนึ่งอ่ะ ครูบานัทอ่ะก็สมัยเป็นฆราวาสก็ไปซื้อไปตอนหลวงตาไปกับหลวงปู่ลีที่อินเดียที่พุทธคยาครูบานัทก็ไปซื้อสร้อยมีเหรียญพระห้อยอยู่หลายพวงเลย แล้วก็ให้หลวงปู่ลีอธิษฐานขณะที่ไปนั่งอยู่ใต้ต้นโพไง แล้วก็ ปรากฏว่าพอขึ้นรถปุ๊บกลับมาขึ้นรถหลวงปู่ลีก็ส่งเหรียญที่หลุดจากสร้อยให้เหรียญหนึ่งมาให้หลวงตา หลวงตาก็หลวงปู่ลีบอกว่าเหรียญมันตกหล่นอยู่ในรถเหรียญหนึ่ง หลวงตาก็โพล่งขึ้นมาว่าเอ้า มันหลุดเมื่อไหร่เนี่ยเหรียญเนี่ยมันหลุดจากสร้อยเมื่อไหร่ไม่รู้เลยเพราะหลวงตาเป็นคนส่งสร้อยเนี่ยให้หลวงปู่ลีในรถ เพื่อให้หลวงปู่ลีเนี่ยเอาไปที่ฐานที่ต้นโพไง หลวงตาเลยบอกว่าอ้าวเหรียญนี่มันหลุดจากสร้อยเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้เลยหลวงปู่ลีอ่ะ ท่านเอามือกระแทกที่หน้าอกหลวงตาเจ็บเลยกระแทกแล้วท่านก็พูดว่า หลุดแล้วค่อยรู้ ถ้ารู้อยู่ไม่หลุด เพราะว่าหลวงตาไปอธิษฐานว่าให้รู้คาหนังคาเขา พอ หลวงตาพูดว่าเหรียญหลุดเมื่อไหร่ไม่รู้ท่านเลยอาศัยอันนี้เลยเอามือกระแทกที่หน้าอกหลวงตาแล้วก็บอกว่าหลุดแล้วค่อยรู้ ถ้ารู้อยู่ไม่หลุด หลวงตาก็เลยถอนคำอธิษฐานเดี๋ยวนั้นเลย ว่าไม่หลุดตอนไหนก็หลุดไปเถอะ <laughs> ไม่ต้องรู้ไม่ต้องหลุดคาหนังคาเขาหลุดไปเลยหลุดตอนไหนก็หลุดไป แล้วตอนหลังก็หลุดเรื่อยๆแล้วก็มันก็ไม่รู้รอยต่อที่ว่ามันไปแตะมันไปโอ้โหมัน ทุกข์กับกิริยาอาการแบบนี้ทุกข์กับความคิดทุกข์กับกิเลสทุกข์กับความปรุงแต่งในสังสารวัฏในสังขารเนี่ย ปรากฏว่ามันไปบางทีมันไปนานมากแล้วก็มันไปแตะอะไรก็มันเหนื่อยหรือว่ามันเหนื่อยนะแต่มันคล้ายๆกับจิตมันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วมัน หลุดของมันเอง มันหลุดแล้วมันเหมือนกับไออาการของจิตที่มันแล่นไปนะมันกลับเข้ามารวมที่ใจ แล้วมันก็ เหมือนกับ ไม่มีบ้าไม่มีไปหน้าไปหลังไม่มีการตั้งอยู่ไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยไม่รู้จะพูดไปยังไงมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรแต่มันรู้ไปหมดไม่มีอะไรเลยแต่มันรู้ไปหมดแต่เหมือนไม่ได้ไปรู้อะไรแต่มันรู้ไปหมดเลย แต่ไม่รู้จะพูดกับใครไปยังไงเนี่ย นั้น หลวงปู่ ท่านจึงบอกว่า ท่านบอกว่า เขาเป็นของเขาเองเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาเองธรรมชาติที่เขาเป็นเองหลวงปู่ว่าท่านว่าธรรมชาติที่เขาเป็นเอง อันเนี้ย ถ้าเราไปตั้งใจให้มันรู้ให้มันเป็นมันไม่เป็น มันไม่เป็นมันจะต้องไปสุดของมัน คือสุด เขาเลยเหนื่อยให้สุดเพียรให้สุด แบบว่าหลงให้สุด แล้วมันที่สุดของความหลงมันก็จะกลับมาเป็นความสิ้นหลง แต่ไม่ใช่หลงไปเรื่อยๆ แต่คือเป็นผู้ที่เราอะฝึกมาฝึก มันรู้สึกตัวอยู่หลงก็รู้สึกตัวรู้สึกตัวแต่มันเหนื่อยกับการที่ว่าต้องหลงแล้วรู้สึกตัวแต่มันก็หลงยังหลงหลงหลงอยู่นั่นแหละทั้งที่เราก็รู้สึกตัวมันก็ยังหลงหลงแล้วก็เหนื่อยกับการที่ว่าต้องรู้สึกตัวกับการหลงมันเหมือนการต่อสู้เนี่ยยาวนานมาก แล้วมันจึงหลุดจากความหลงแล้วมาเป็นความรู้ แต่ไม่ใช่ว่าคนที่หลงแล้วไม่ฝึกความรู้สึกตัวเลยมันในปัจจุบันเลยอันนี้ไม่มีทางที่จะมันอาการของจิตเรามันจะกลับเข้ามาหาใจเป็นใจได้หรอก เข้าใจ โอเคไหม ดึกแล้วสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการละจนีขอคุณพระจงคุ้มครอง ให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์เพียง